สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอให้ข้าได้หลุดสลบวิมานขอเหล่าทวยเทพเทวาอารักขาเทวดาและขอคุณครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์จัดหาทุนสร้างพระอุโบสถ แห่งวัดสัมพันธวงศ์ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงทวยเทพเทวาอารักขาเทวดาทุกพระองค์บัดนี้ขออัญเชิญบุญบารมีแห่งคุณแม่บุญเรือนโตบุญเติมปู่ฤาษีลิงดำพญาอนันตนาคราชปู่ภุชงค์นาคราชและเหล่าเทพธิดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงมาบันดาล
ต้องใช้ทุนทรัพย์จำนวนมากในการสร้างทำให้พระอุโบสถที่เริ่มสร้างมาเป็น10 ปีแล้วนะก็ยังไม่เสร็จแล้วก็ชำรุดทรุดโทรมลงไปนะครับท่านจึงมีความคิดเห็นว่าเราควรสร้างพระพุทโธน้อยย้อนยุคสักครั้งหนึ่งซึ่ง ในวาระตั้งแต่ท่านรับตำแหน่งท่านเจ้าวาดมาเนี่ยยังไม่เคยมีการสร้างพระพุทโธน้อยเลยเป็นทางการจากวัดนะฮะยังไม่มีนะครับครั้งนี้เป็นครั้งแรกแล้วก็ ครั้งเดียวนะครับ